ชาวละงูไม่ต้องกังวลครับเพราะว่ากรมประมงเนี่ยยืนยันครับว่าจระเข้ที่อยู่ในศูนย์เพาะเลี้ยงไม่ได้หลุดหายไปไหนหลังจากที่น้ำท่วม7วันยังอยู่ครบนะครับเข้าไปตรวจสอบเรียบร้อยแล้วครับขณะที่หลังจากน้ำลดปัญหาแน่นอนคุณผู้ชมครับเพราะว่าเข้าของถูกน้ำท่วมทรัพย์สินต่างๆเนี่ยเสียหายและมีจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่ไม่สามารถที่จะใช้งานได้แล้วส่งผลให้ขณะนี้ในอำเภอเมืองละงูนะครับก็ต้องยอมรับว่าขยะล้นเมืองครับแต่ทางด้านของหน่วยงานท้องถิ่นได้เปิดศูนย์ทิ้งขยะนะครับ24 ชั่วโมงเพื่อให้ประชาชนที่มีศักยภาพสามารถนำขยะไปทิ้งได้ครับ
อ๋อนั่นแหละ
รองอธิบดีกรมประมงพร้อมเจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดสตูลได้เข้าไปตรวจสอบความเสียหายศูนย์เพาะเลี้ยงเต่าพบว่าเต่าคุณผู้ชมที่นี่ 2,000 กว่าตัวที่เพาะเลี้ยงไว้โดยเฉพาะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มีทั้งเต่าบกเต่าครึ่งบกครึ่งน้ำเต่าน้ำรวม15สายพันธุ์ด้วยกันถูกน้ำท่วมนะครับทำให้เต่าเนี่ยตายไปเป็นจำนวนมากครับหลังจากนี้จะต้องมีการสำรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเต่าตายไปเท่าไหร่แต่ตอนนี้ในเบื้องต้นในพื้นที่ก็ค่อนข้างที่จะส่งกลิ่นเหม็นแล้วนะครับเพราะว่าเต่าเนี่ยเชื่อว่าน่าจะตายตั้งแต่วันแรกที่ถูกน้ำท่วมแล้วครับส่วนจระเข้คุณผู้ชมที่ประชาชนในอำเภอละงูกังวลกันว่ามีจระเข้หลุดมาหรือไม่นะครับทางเจ้าหน้าที่ยืนยันครับว่ากรงเลี้ยงจระเข้มีความแข็งแรงและก็ปิดแน่นหนาซึ่งจากการเข้าไปตรวจสอบยืนยันได้เลยครับว่าจระเข้ยังไม่ได้หลุดออกจากพื้นที่ยังอยู่ครบทุกตัวครับ
คือนี่ใช่ไหมคะ
เสียหายเยอะนี่มันทั้งเครื่องไม้เครื่องมือทั้งอุปกรณ์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ บ่อพ่อแม่พันธุ์ที่เก็บสต็อกพ่อแม่พันธุ์ไว้ก็ พ่อแม่พันธุ์ก็ออกไปข้างนอกนะ
ค่ะเห็นว่าบางตัวก็ตายเห็นจะมีกระดอง
มีตายมีตายมีตาย
อืม
แต่ว่าจระเข้ยังอยู่นะครับไม่ได้หลุดไปให้พี่น้องตกใจนะ
ค่ะ อืม
ยังอยู่ในกรงได้อย่างมั่นคงแข็งแรง
หลังน้ำรถประชาชนผู้ประกอบการอำเภอละงูได้เข้าไปสำรวจความเสียหายคัดแยกขยะของที่ไม่สามารถจะใช้ได้แล้วออกมาวางหน้าร้านคุณผู้ชมครับตลอดเส้นทางของถนนละงูปากบาราก็จะมีกองขยะของประชาชนเนี่ยนำมากองไว้บริเวณหน้าบ้านหน้าร้านครับซึ่งมีรถขยะจากเทศบาลตำบลกำแพงมาคอยเก็บขยะออกจากพื้นที่เพื่อจะนำไปคัดแยกและทำลายต่อไปครับ นายกเทศมนตรีตำบลกำแพงบอกว่าขณะนี้ได้เปิดศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยแบบครบวงจรเทศบาลตำบลกำแพง 24 ชั่วโมงครับเพื่อให้ประชาชนที่มีศักยภาพนำขยะไปทิ้งเองได้ที่ศูนย์ครับเบื้องต้นได้จัดที่ทิ้งขยะสำหรับน้ำท่วมโดยเฉพาะแยกออกจากขยะทั่วไปเนื่องจากขยะส่วนใหญ่เป็นตู้เสื้อผ้าเตียงประตู ชิ้นส่วนที่ทำจากไม้หรือเหล็กกระเบื้องครับโดยไม่สามารถที่จะนำเข้าไปสู่กระบวนการคัดแยกผ่านเครื่องจักรได้ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยนะครับก็จะมีการทำการฝังกลบให้ย่อยสลายเมื่อย่อยสลายแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีการพรวนขึ้นมาเพื่อคัดแยกชิ้นส่วนอื่นๆต่อไปครับนายกเทศมนตรีตำบลกำแพงยอมรับครับว่าหลังน้ำลดมีขยะในพื้นที่ถูกน้ำซัดรวมถึงของใช้ประชาชนได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการเก็บขยะนะครับคุณผู้ชมหากประชาชนในอำเภอละงูคนไหนที่พอจะมีความพร้อมมีรถนะครับก็สามารถนำขยะไปทิ้งที่ศูนย์ได้นะครับก็ถือว่าจะเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระเจ้าหน้าที่อีกทางหนึ่งครับ คุณผู้ชมเมื่อคืนนี้ดึกแล้วทีมข่าวได้เข้ามาสำรวจในพื้นที่ย่านเศรษฐกิจอำเภอละงูครับพบว่าแม้ว่าจะดึกดื่นแค่ไหนคุณผู้ชมยังคงมีประชาชนผู้ประกอบการเข้าไปทำความสะอาดร้านครับซึ่งทีมข่าวก็ได้เข้าไปสอบถามเหตุผลนะครับว่าทำไมเข้ามาทำความสะอาดร้านดึกดึกดื่นๆแบบนี้พวกเขาบอกว่าต้องการจะกลับมาใช้ชีวิตปกติทำมาค้าขายให้ได้โดยเร็วครับเพราะว่าตอนนี้เชื่อทุกว่าทุกคนเนี่ยลำบากไม่สามารถที่จะรอหน่วยงานรัฐหรือรอใครเนี่ยมาช่วยเหลือได้เพราะฉะนั้นอะไรที่พึ่งพาตัวเองได้ก็ต้องทำไปก่อนครับ ผู้ประกอบการร้านขายยาพนักงานตลาดละงูคนนี้ครับเป็นหนึ่งในนั้นที่แม้จะดึกแล้วก็ยังเดินหน้าทำความสะอาดเพื่อที่จะเตรียมกลับมาเปิดร้านเบื้องต้นเขาบอกว่าจากการตรวจสอบยาในร้านเนี่ยนะครับได้รับความเสียหายประมาณ 4-5 แสนบาทที่ถูกน้ำท่วมไปแม้วันนี้ร้านจะยังไม่เปิดนะครับคุณผู้ชมแต่ประชาชนก็เข้ามาซื้อยาสามัญต่อเนื่องซึ่งเขาบอกว่าสิ่งที่เขาต้องการที่สุดเนี่ยนะครับก็คือการคาดหวังให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำบทเรียนน้ำท่วมในอำเภอละงูจังหวัดสตูลครั้งนี้ไปวางแผนในอนาคตนะครับเพื่อที่จะไปทำพื้นที่เก็บน้ำพื้นที่ผันน้ำเพื่อไม่ให้คนละงูคนสตูลได้รับความเดือดร้อนแบบนี้อีกในอนาคตครับ
ร้านขายยา ภาพรวมทั้งหมด ค่าเสียหายประเมินอยู่ตอนนี้ประมาณ 4-5 แสนบาท นะครับ เราประเมิน สถานการณ์คิดว่าน้ำจะมาประมาณหัวเข่า แต่จริงๆมันมาประมาณเอวนะครับ บวกกับ น้ำที่ไหลเชี่ยว กราดแล้วก็มีน้ำทะเลหนุน แล้วก็มีรถใหญ่ที่สัญจร ทำให้มีกระแสคลื่นในน้ำก็เลย ทำให้เกิดความเสียหายในส่วนที่เรายก สินค้าขึ้นแล้วเนี่ยก็ เสียหายไปมากพอสมควร
นอกจากนี้ในพื้นที่อำเภอละงูยังเร่งทำความสะอาดโรงเรียนหน่วยงานราชการเพื่อที่จะให้สามารถกลับมาเปิดเรียนและก็กลับมาเปิดให้บริการประชาชนให้ได้ตามปกติโดยเร็วคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับนี่คือร้านขายสินค้าทั่วไปในพื้นที่อำเภอละงูครับตรงนี้เป็นย่านเศรษฐกิจคุณผู้ชมมีประชาชนอาศัยอยู่เยอะมากและก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเยอะมากหนึ่งในนั้นก็คือผู้ประกอบการร้านค้าร้านนี้คุณผู้ชมอยู่ติดกัน2ร้านด้วยกันคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่ามีชาวละงูจำนวนมากมายืนออยู่ที่หน้าร้านเพื่อที่จะสอบถามราคาสินค้าจำเป็นที่เขาจะนำไปใช้ในช่วงของน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นทำความสะอาดบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเนี่ยเขา นำสินค้าผู้ประกอบการเนี่ยนำมาขายในราคาขาดทุนนะครับหรือราคาเท่าทุนบางชิ้นเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยครับคือยังไม่ได้มีการทำความสะอาดเลยนะครับยังมีคราบของน้ำท่วมอยู่เลยแต่ก็ต้องนำมาขายนะครับเพื่อที่จะเดินหน้าต่อในเรื่องของธุรกิจครับผู้ประกอบการบอกกับผมเมื่อสักครู่นะครับว่าครั้งนี้น้ำท่วมหนักมากและก็ได้รับผลกระทบจริงๆคุณผู้ชมโดยเฉพาะสินค้าที่นำมาวางขายไว้เนี่ยเก็บขนย้ายไม่ทันถูกน้ำท่วมเกือบทั้งหมดเพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องรีบกลับมาเปิดร้านเพื่อที่จะขายสินค้าที่มีอยู่นะครับบางชิ้นขายเท่าทุนบางชิ้นยอมขายขาดทุนดีกว่าไม่ได้อะไรกลับมาเลยครับ